สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับช่วงทดสอบสินค้าของ Imico อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อย่างที่เห็นกันคือตรงนี้เนี่ยผงซักฟอก INFRESH MAXX PLUS คือสินค้าตัวล่าสุดที่ออกมาก็ไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยแล้วกัน วันนี้เราจะมีเอ่อนี่นะครับไอโอดีนกับแป้งมันผสมกัน คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ไอโอดีนอย่างเดียวถูกไหมทีนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดมีพวกแป้งมันเนี่ยแทนคราบฝุ่นละอองไปด้วยเนี่ยมันจะฝังลึกขึ้นแล้วมันจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับผงซักฟอกทั่วไปกับผงซักฟอก INFRESH ก่อนอื่นเลยนี่ ขออนุญาตผสมก่อนนะครับ ก็เอาเนี่ยเบตาดีนนี่เพิ่งแกะเลยนะ ใส่ลงไปก่อน ปั๊บ มาบีบเลย ผมจะผสมเสร็จแล้วผมก็จะเทบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ หมดขวดเลย ปึ๊บ แล้วก็อันนี้คือแป้งมัน ผสมกันลงไป ก็ น่าจะฝังขึ้นละขอผสมน้ำนิดนึงนะฮะมันจะได้แบบมีปริมาณเยอะนิดนึง ดำปีเลยนะครับก็ทีนี้ จะเทลงบนแขนเสื้อทั้งสองข้างนะครับ ปั๊บ อืม พูดเลยว่าเละเละเลยล่ะตอนนี้เละเละเลย ทั้งโต๊ะทั้งอะไรของเละหมดเลยตอนนี้ แล้วก็ สังเกตนะนี่นะ ตอนนี้ทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ขออนุญาตเอาทีละส่วนก่อนเริ่มจากผงซักฟอกทั่วไปก่อนนะครับก็ อ่ะขออนุญาตเติมน้ำลงไปก่อนนี่นะทำกันสดๆไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ ผมจะใส่ผงซักฟอกนะครับที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยไปทั้งหมดสามช้อนโต๊ะไอ้สามไม่ใช่สามสามช้อนตวงของเขา หนึ่ง สอง สาม นี่นะพักไว้ก่อนนะ แล้วก็มาผงซักฟอก INFRESH Max Wash เอ้ย Max Plus นะครับนี่กล่องใหม่แกะครั้งแรกเลย ปึ๊บ แกะมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกัน เติมน้ำลงไปก่อน เมื่อกี้ผงซักฟอกทั่วไปเราใส่สามช้อนใช่ไหมครับ อันนี้ INFRESH เนี่ยขออนุญาตใส่แค่ช้อนเดียวพอ เพราะว่าเขาเป็นสูตรที่เข้มข้นมากอยู่แล้วนี่นะ ช้อนเดียวนะ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ตอนนี้บอกเลยว่าแขนทั้งสองข้างเละมากนะครับ ก็เริ่มจาก ยี่ห้อทั่วไปก่อน อ่า ผมจะลากลงไปแล้วนะ ดูนะ นี่คือยี่ห้อทั่วไปนะ ก็ได้บางส่วนนะครับ ก็เนี่ยเห็นเป็นคราบอยู่ อ่ะเดี๋ยวเดินให้ดูใกล้ๆ แวบเห็นไหมอ่ะออกแหละแต่ไม่หมด เหลืออยู่หน่อยนึง ไม่หน่อยก็เหลือเยอะเลยนะครับ ทีนี้จะมาดูข้างที่เป็นของ INFRESH MAXX PLUS บ้างนะ เอานะ ดูนะ ออกครับ นี่ ขนาดมีทั้งไอโอดีนทั้งแป้งมันนะ ออกออก อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเทด้านในก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ยังเทไม่หมดนะ เทไปครึ่งแก้ว ข้างนี้ถูนิดนึง ปึ๊บ ค่าสิ่งสกปรกกระจายตัว อ่ะเดี๋ยวนี้ขออนุญาตถูนิดนึง อ่ามันก็ออกอยู่เด้อ เห็นไหมไปเลยไปเลยปึ๊บอ่ะเอาให้หมดแล้วกันข้างนี้ นี่ หมดแล้ว ลูบนิดเดียวออกเลย ยังไม่ได้ขยี้เลยนะ ไม่ได้ใช้แรงเลยเลย ทีนี้มาดูส่วนอีกข้างข้างที่เหลือ เราก็ใช้ INFRESH Max นะครับ ที่ Max Plus เนี่ยลูบไปเลย เห็นไหมมันก็ออก ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย อ่ เรียบร้อย อ่ะ ลมแรงนิดนึง ทั้งสองข้างตอนนี้สะอาดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้คือผงซักฟอก INFRESH MAXX PLUS นะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเออรีวิวแบบนี้อยากดูชอบดูเดี๋ยวจะมีรีวิวอื่นอีกทั้งสินค้าตัวนี้เองแล้วก็สินค้าตัวอื่นอย่าลืมกดติดตาม ช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่อัปเดตหลังจากนี้ไปลองมาหาใช้กันดูนะ INFRESH MAXX PLUS Liquid ทรี ดี สะอาดหมดจดเห็นไหม เรียบร้อย ไปลองหาดูนะครับ